เมื่อแพทย์จับแพทย์มันจับง่าย
อืม
ผมย้ำนะครับ
อืม
ครับ
การจับผิดการทำงานของแพทย์ต้องใช้แพทย์จับแพทย์ ย้ำเลยฮะถ้าถ้าคุณอ้างว่าเป็นคนไข้วิกฤต ขนาดโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังไม่สามารถรักษาได้ คุณต้องรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเท่านั้น ต้องเป็นคนไข้วิกฤตเท่านั้น
อืม
ตามที่คุณอ้างว่าจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไม่ได้ เพราะคนไข้วิกฤตจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จนกระทั่งได้รับเอกสารฉบับนี้ของคณะแพทย์ชุดนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์ให้เป็นฉากๆ
อืม
อันนี้เป็นโป๊ะแรกแล้วที่ไม่ปกติ เขาไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนไข้วิกฤต
อืม
เห็นด้วยเลยครับ
อ้อ
เมื่อแพทย์จับแพทย์มันจับง่าย
อืม
ผมย้ำนะครับ
อืม
ครับ
การจับผิดการทำงานของแพทย์ต้องใช้แพทย์จับแพทย์ ในเมื่อใช้แพทย์จับแพทย์ ประเด็นมีอยู่นิดเดียวคือภาษาวิชาการมันเยอะ
อ่า
ผมจึงพยายามที่จะสรุปประเด็นเฉพาะที่เป็นเอาให้พี่น้องประชาชนเข้าใจง่ายๆ ผมเล่าให้พี่ฟังนะครับ เล่าให้น้องแอนฟัง
ครับ ครับ
ค่ะ
และพี่น้องที่ติดตามรายการ คือสาระที่เขียนมันเยอะมากประมาณห้าหน้า แต่ผมเอาเฉพาะประเด็นแรกเลย เอาถ้าถ้าถ้าจำได้
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบ่งบอกว่าเขามีเอกสารหลักฐานครบพร้อมที่จะไปให้คำชี้แจงต่อปปช
ครับ ครับ
และเขาบอกว่ามีหลักฐานเรื่อง เอ็ม อาร์ ไอ
ครับ
เวลาพูดถึงหลักฐาน เอ็ม อาร์ ไอ โป๊ะแตกเลยฮะ
ครับ
คณะแพทย์ชุดนี้ยืนยันตามหลักวิชาการเลยว่าคนไข้วิกฤตจะไม่มีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ครับ การทำ เอ็ม อาร์ ไอ มันจะต้องเป็นการทำที่ใช้เวลานานโดยเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม
คนไข้ที่เขาเรียกสัญญาณชีพ ภาษาแพทย์ใช้คำว่า vital sign หรือสัญญาณชีพ ซึ่งประกอบไปด้วยการหายใจ
ค่ะ
อุณหภูมิ การวัดความดัน อัตราการเต้นของหัวใจ พวกนี้ต้องปกติ
อืม
คนไข้ที่วิกฤตพวกนี้จะไม่ปกติ
อ๋อ
เช่น ความดันต่ำ หายใจเหนื่อย หอบเหนื่อย
อา
หายใจแรง
ค่ะ
อัตราการเต้นหัวใจเร็วมากผิดปกติ พวกนี้จะภาษาเขาใช้คำว่าไม่
อืม
stable หรือไม่ไม่คงที่ หรือไม่ไม่เสถียร ดังนั้นในเมื่อคุณวิกฤต
อ๋อ
คุณจะช็อก คุณจะตายตอนไหนก็ไม่รู้
อืม
หลักวิชาการหรือหลักทางการแพทย์จึงไม่ทำ
อืม
เอ็ม อาร์ ไอ ย้ำเลยนะถ้าถ้าคุณอ้างว่าเป็นคนไข้วิกฤต ขนาดโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังไม่สามารถรักษาได้ คุณต้องรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเท่านั้น ต้องเป็นคนไข้วิกฤตเท่านั้น
อืม
ตามที่คุณอ้างว่าจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไม่ได้ เพราะคนไข้วิกฤตจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ การทำ เอ็ม อาร์ ไอ ผมย้ำนะครับ คุณต้องนิ่งมากเลยนะฮะ แม้แต่การเข้าน้ำเกลือเข้าให้ไม่ได้ เนื่องจากมันเป็นโลหะ
อืม
เพราะเอ็ม
อ๋อ
อาร์ ไอ มันเป็นแมกเนติก มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ
คนไข้จึงจะต้องนิ่ง นิ่งเป็นชั่วโมงตามที่ที่แพทย์เขาสั่งว่าคุณจะต้องอยู่ในท่าท่าไหนบ้าง ต้องหายใจเข้าลึกๆหายใจออกต้องเอียงซ้ายเอียงขวาต้องทำตามสั่งได้
อืม อ๋อ อ๋อ
คนไข้วิกฤตทำตามสั่งไม่ได้
แปลว่าอันนี้คือโป๊ะละหนึ่ง <chuckles>
ใช่อะไรฮะ โป๊ะนี้เป็นโป๊ะที่สำคัญนะเพราะว่าคุณทวีสอสอเป็นคนออกมาพูดเอง
ครับ
ว่ามีหลักฐาน เอ็ม อาร์ ไอ ผมชงนนะตอนนั้นผมชงนเฮ้ยแต่เนื่องจากว่าเราห่างวงการมานานจนกระทั่งได้รับเอกสารฉบับนี้ของคณะแพทย์ชุดนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์ให้เป็นฉาก
อืม
อืม
ๆดังนั้นโป๊ะแรกอันนี้เป็นโป๊ะแรกแล้วที่ไม่ปกติเขาไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนไข้วิกฤต
อืม
เห็นด้วยเลยครับ
อา